สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมา ดูระดับน้ำ ในบริเวณ ริมแม่น้ำมูล ตรงท่าน้ำตลาดใหญ่ของจังหวัดอุบลราชธานี นะครับวันนี้ ก็ยังไม่มีตัวเลข ขึ้นมาให้เห็นนะครับที่บอร์ด วัดระดับน้ำนะครับ สงสัยบอร์ดจะเสียนะครับ ก็มาดู ที่บอร์ดเลยนะครับ ก็อยู่ในขั้น เฝ้าระวังอยู่นะครับระดับน้ำอยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังนะครับ วันนี้นะครับวัดได้ 111.11 เมตรนะครับ เหนือระดับน้ำทะเลนะครับชมนะครับ ก็ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่นะครับ89 เซนนะครับ89 เซนขึ้นจากเมื่อวานนะครับ11 เซนติเมตรนะครับขึ้นจากเมื่อวานนะครับ อัตราการไหล ของน้ำนะครับ ไหลผ่านตรง บริเวณท่าน้ำตลาดใหญ่นะครับ 1,855 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ เป็นหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็ขึ้นน้อยกว่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ ขึ้นมา เยอะกว่านี้นะครับวันนี้ขึ้น จากเมื่อวาน 11 เซนนะครับ ก็มาดูการไหลของ แม่น้ำมูล ช่วงใต้ สะพานนะครับลงมานะครับ อัตราการไหลก็ น่าจะ ใกล้เคียงกับเมื่อวานนะครับ ใกล้เคียง วันนี้นะครับท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ไม่ ค่อยมีเมฆนะครับมีเมฆน้อยนะครับวันนี้นะครับ ก็แดดแจ่มเลยนะครับวันนี้นะครับ ก็ขึ้นจากเมื่อวานนะครับ11 เซนติเมตรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่89 เซนนะครับ89 เซนนะครับ ตามที่เจ้าที่ได้เขียนไว้ที่บอร์ดนะครับ ก็ที่บอร์ดเป็นตัวเลขนะครับ มันมีตัวเลขขึ้นให้ดูนะครับก็มาดู บอร์ดที่เจ้าที่เขียนไว้ตรงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่89 เซนนะครับท่านผู้ชมอยู่ในขั้น เฝ้าระวังนะครับระดับน้ำนะครับอยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังนะครับ ก็เริ่ม ขึ้น จากเมื่อวานน้อยลงนะครับขึ้น11 เซนนะครับท่านผู้ชมนะครับ น้อยลงนะครับ ก็คาดว่านะครับ ถ้าฝนไม่ตกลงมา เพิ่มในช่วงนี้นะครับ อัตราการไหลของน้ำน่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ระดับน้ำ น่าจะขึ้นลง น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับคืออาจจะ เริ่มคงที่แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มนะครับในช่วงนี้นะครับ ก็ประมาณอีก 4-5 วันนะครับดูจาก พยากรณ์อากาศนะครับ ดูจากข่าวต่างๆนะครับก็ยังไม่มี พายุเข้านะครับ ครับก็ ร่องมรสุมนะครับก็ มีน้อยลงนะครับ ก็อีกประมาณสัก 4-5 วันตามข่าวนะครับพยากรณ์นะครับก็จะมี ลมหนาวนะครับหรือว่าอากาศหนาวหรือว่าความกดอากาศสูง จากประเทศจีนแผ่ลงมานะครับก็จะทำให้ มี บางพื้นที่นะครับ เกิด ฝนตกฟ้าคะนองบ้างนะครับท่านผู้ชมในช่วงแรกๆนะครับ ต่อจากนั้นอากาศก็จะเริ่มเย็นลงเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ฝนก็จะค่อยๆลดลงนะครับในช่วง 4-5 วันนะครับ ข้างหน้านะครับท่านผู้ชมนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า สถานการณ์ น้ำและก็ระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพบกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
햇살이 너무 좋았어. 그냥 너무 좋았어.